สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมโตเกมมิ่งนะครับวันนี้ผมมีสูตรมานะครับสุ่มให้ได้ผลช้างนะครับผมเขาบอกว่าสุ่มได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผลช้างนะครับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นผลโลเกียนะมาดูกันว่าสูตรเป็นอะไรบ้างนะครับสูตรก็คือใช้ skill ของผลเนี่ยใส่เลยนะครับตอนนี้ผมใช้เป็นผลช้างมาร์ทไม่ตันนะครับใส่ไปเลยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมมาใช้ skill เสร็จแล้วนะครับให้เราพิมพ์ว่านะครับนะครับอุ้ยมีโชว์แปลงร่างด้วยขอผลช้างไอ้แก่พิมพ์นี้เลยนะครับขอผลช้างไอ้แก่หน้าคนสุ่มนะครับหลังจากนั้นนะครับผมให้เราทำการสุ่มแบบหลอกๆนะครับนี่นะเอ้ามีคนมาทิ้งผลด้วยเออไม่เอาไม่เอาครับผลผีผมมีแล้วนะไม่ได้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 โอเคนะเอาไปวางให้คนในคาเฟ่แล้วกันเขาพิมพ์อะไรกันอยู่อะไม่รู้อะเอาวางไปหลังจากนั้นนะครับให้เรามาที่ตรงขายผลนะโอเคมามาตรงนี้เลยนะครับมานะครับเลื่อนไปที่ผลแมมมอสนะครับเออผลแมมมอสอยู่ไหนผลแมมมอสอะผลแมมมอสอะอ๋ออ๋อเมื่อกี้ผมเห็นอ๋ออยู่ไหนนะอ่าโอเคครับอยู่หลังผมเมื่อกี้นะทำทรงว่าเป็นแบบจะซื้อผลนะครับให้ของขวัญคนอื่นนะแต่ความจริงเราไม่ได้ให้นะครับเราหลอกเกมนะครับเพื่อจะได้ผลช้างฟรีๆนะครับโอเคนะเรียบร้อยมีคนพิมพ์มากันอยู่อะแล้วเราก็วิ่งออกมาตรงนี้เลยนะใช่วิ่งออกมานะครับอ่าแล้วเราก็ทำการมาที่คนสุ่มนะครับแล้วก็ใช้ skill เคียวนะครับไปหนึ่งทีสำหรับใครไม่มีเคียวต้องใช้ดาบนะครับแล้วก็วิ่งรอบคาเฟ่เลยนะครับวิ่งรอบคาเฟ่เลยนะครับวิ่งรอบเดียวพอนะครับไม่ต้องวิ่งเยอะนะครับแล้วก็มาที่ Blox Fruits กาชานะครับแล้วก็มาทำการนะครับกดสุ่มแบบหลอกๆไปอีกหนึ่งทีนะครับหลอกเกมให้ดีใจแล้วก็กดสุ่มแบบจริงจังไม่จริงโจ้ใส่โกโก้ไม่ได้โอวัลตินเรียบร้อยครับผมผลช้างช้างที่หน้าโอ้โหช้างแมมมอสปะเนี่ยอยู่ในยุคน้ำแข็งครับโอ้โหผลหิมะไม่ใช่ผลหิมะผลน้ำแข็งครับคือหน้าตามันปรับใหม่อะมันทำให้ผมไม่กล้าทิ้งผลน่ะเออสำหรับใครที่อยากได้ผลช้างนะครับกดหนึ่งไว้นะครับใต้คอมเมนต์นะครับแล้วผมจะกดหัวใจนะครับผมเออแล้วก็นะครับผมขอผู้ติดตามนะครับยี่สิบคนนะครับไปเรียกเพื่อนมากดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอไลค์คลิปนี้ให้ถึงสิบไลค์นะครับผมแค่นั้นก็พอแล้วผมจะสุ่มแจกนะครับแจกจริงไม่จริงนังนะครับผมเออไม่เป็นไรมาผมไม่กล้าทิ้งอะเอาไปทิ้งให้คนอื่นดีกว่านะน่าจะโอเคกว่าโอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบนะครับกดติดตามกดไลค์ไว้ด้วยนะผมทำการแจกผลนะครับแจกผลในมอสถาวรนะครับผมใครไม่กดไม่เห็นสำหรับวันนี้สวัสดีครับ